ครับ แต่อันนี้ก็มันจะมีคู่มือบอกว่าเครื่องเนี้ยจำเป็นต้องต่อกาวไหมมันจะต้องดูที่คู่มือมันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ
เพราะว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่จะต้องมีกาวอย่างเช่นอันเนี้ยไม่ต้องมีกาวเพราะว่ามีฉนวนป้องกันไว้แล้ว
อืม
ก็ไม่ต้องมีกาว อาจจะต้องดูที่คู่มือหรือว่าป้ายมันครับ
สัญลักษณ์อย่างนี้มันมันไม่ติดเนาะ
สัญลักษณ์ครับถ้า
แต่ปกติปกติถ้ามีกาวคือส่วนใหญ่จะเขาจะมีสายมาให้
จะมีสัญลักษณ์ด้วย
ในเครื่องอยู่แล้ว
อ่ามันจะอยู่ด้านหลัง
ครับ
สายเขียวๆอะ
ด้านด้านหลังด้านหลังเขียวสายเขียวๆตรงนั้นแหละครับ ที่จะไปอยู่ใต้ท้ายเลยใต้ท้ายของเครื่อง มันจะมีสายเขียวขดอยู่ซึ่งเราเอาตัวนั้นแหละขาต่อ แต่ถ้าถ้ากรณีอย่างเตเนี่ยเนาะมันมันสามารถที่จะเดินออกข้างนอกได้กาวเดินนะกาวเดินออกข้างนอกแล้วก็
กาวก็จะเป็นชุดเดียวกาวควรจะเป็นชุดเดียว
แล้วก็ค่อยๆเดินเดินเดินข้ามมา
กาวจุดเดียวแล้วมาลากสายมาแล้วก็มาเชื่อมต่อ
ลากสายออกไปสามตา สามตา
เพราะว่าบางทีส่วนใหญ่เราเข้าใจผิดครับว่าเราซื้อเครื่องซักผ้ามา เราต่อกาวลงเลยอันนั้นผิดครับ
ใช่ครับ แล้วเราก็เดินมาเนี่ยแล้วก็แยกมาไหมหมายถึงว่าแยกจากตรงตรงตรงหน้าตรง
รั่วไหม
รั่วไหม
รั่วน่าเห็นไหม
ครับถ้าถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ครับต้องต่อกาว
นี่เนี่ย
สัญลักษณ์แบบนี้ต้องต้องต่อ
ครับ
รั่วนิดหน่อย
ตรงไหนฮะ
ตู้เก่า แต่ตู้รุ่นใหม่ก็จะสั่งเป็นที่เป็นพลาสติก
ครับ
อืมอ๋อเป็นเป็นพลาสติกก็ไม่จำเป็นต้อง
เครื่องทำเย็นที่เป็นที่เป็นเครื่องพลาสติก
เดี๋ยวพาไปดูดูชั้นในห้อง
มีกาว
แล้วก็ต้องดูไว้ตรวจตรวจ
ไหนที่เป็นพลาสติก เออไปดู
ตรวจเป็นสแตนเลสว่า
ถ้าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆจะเป็นพลาสติกก็
ครับรุ่นใหม่จะเป็นพลาสติก
ครับก็ไม่จำเป็นต้องมีกาว
อันนี้พามาดูของเก่าก่อน
โอเคได้
อันนี้ของเก่า
เอาของเก่า
อันนี้คือ neutral นะฮะ ถ้าเป็นลายมันก็จะเป็นดังเป็น
ต้น
ครับ
สีเงิน neutral นี่ลาย ก็จะใช่จะมีไฟครับเดี๋ยวผมเช็คแรงดันอีกทีหนึงอันนี้จะเช็คว่ามีกับไม่มี
ถ้า
อันนี้จะจะเช็คว่ามีเท่าไหร่
ถ้าได้เนี้ยครับผมขอยืมอีกรอบ
นี่อ๋อ
เอาแบบ เอาแบบอนาล็อกบ้างอันนี้ดัง
อ่า
ขอโทษนะคะหนู
โอ้เอาโอ้ย
คือวิธีการ
ตกใจ
นะงด
เอาแบบอนาล็อก
นะ
เดี๋ยว
ใส่
แตะแตะยังมีไหมคะ
นี่
มองไม่เห็นมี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 ค่ะ
ไฟใช่ไหม
มีค่ะ
เดี๋ยวลองถอดรองเท้าก่อน
เออ ไฟรั่ว
อันนี้ผมจะวัดไฟไฟบ้าน นี่ก็คือสองร้อย
แดงเถื่อนเลย
สองร้อยกว่าโวลต์
อ่าสองจุดเก้าสองร้อยเก้า
มาตรฐานสองร้อย มากมาตรฐานมากกว่าสองร้อยไม่ไม่เกินสองร้อยสี่สิบ
อ่า โอเค
อันนี้ผมวัดวัดที่ดู
ต้องถอดรองเท้าไหมเพราะว่า
นี่ผมกลัวผมเป็นกาวนะครับ
ถ้าถ้าไม่ถอดรองเท้าเช็คไม่ได้
นี่ก็จะมีแรงดันอยู่ 26 โวลต์
คือผมถือว่าอันตรายไหม
จริง ๆ ไม่ควรมี
เอ่อระบบโทรศัพท์
ยี่หก
48 โวลต์
อ๋อสิบสองแอมป์
นั่นแหละครับ เอ่อถ้าเป็น
ไอ้สิบสองโวลต์
คือถ้ามากกว่า 50 โวลต์คือถือว่าเป็นอันตราย
อ๋ออันนี้ยังไม่อันตรายแต่พอสะดุ้งเล็กน้อย
ครับผมแต่ว่าก็ควรจะมี
แต่ว่าควรจะมีกาว
ต้องมีกาวแน่นอนครับ แล้วก็เบรกเกอร์
เบรกเกอร์ตัดเพราะว่านี่ตู้ตู้ซื้อมาใหม่
ของจริงค่ะ
วันวันนี้มันยังไม่มากพอแต่ไม่รู้ว่ามันจะ
ใช่
มากกว่านี้
เหมือนกันนะมันมันถึงกับมันแบบเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ
ก็ตัดเบรกเกอร์ลงทุกวันพอพอเริ่มเต็มปุ๊บเราก็เอาเบรกเกอร์ลงทุกวันเพื่อป้องกัน
อันนี้คือคืออันนี้
ครับครับ
ของห้องนี้เลยใช่ไหมครับ
อาคารนี้จะมีเดินสายกาวประจำประจำ
อันนี้มีสายกาวแล้ว
ห้อง เสียบปลั๊กไหม
ไม่มีค่ะ
อาคารนี้ไม่มี
ไม่มีค่ะ จะไม่เสียบปลั๊กค่ะ เพราะว่ากลัวอันตรายก็เลยไม่เสียบเลยค่ะ
ปลั๊กจากสามขาก็
อ๋อปลั๊กก็เหมือนเดิมปลั๊กก็ยังเป็นสองเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องมีกาวถ้าเป็นหาหม้อแปลง
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นเครื่องไฟฟ้าที่มีโครงโลหะ
ไม่รั่ว
ไม่มี ไม่มี
เอ้า เออ ไม่รั่วเฉยเลย
ใครอยู่ทีมช่างไฟฟ้า
ช่างไฟฟ้า